ขอดูหน้าที่แบบมานั่งกินข้าวนี่คือนัดกินข้าวนะไม่ได้อยู่ในกองนะคะ อันนี้นัดทานข้าวแล้วก็พาลูกชาย พี่อ่านมาค่ะชาวเน็ตพี่อ่านมากับพวกเรา <laughs> พี่อ่านไม่เกลียดเราแพท บี เอฟ เอฟ พูดสิ
ก็คือตอนแรกพูดตรงๆป้า
เออพูด
กะจะเทกะจะเทเลย
อ๋อกะจะเทแล้วอะไร
แต่พอเห็นรูปพี่อ่านปุ๊บกูบอยเอ่ยว่า
ต้องมา
คุณจะเอาอะไรไหมผมสั่งให้ก่อน
แล้วเจมก็มาเพราะว่าชื่อเจมมาอยู่แล้วก็เลยต้องมาถ้าไม่มาก็ต้องเปลี่ยนชื่อในทะเบียนอีก อันนี้ลุงเจม
อันนี้ลุงอ่านนะอันนี้ลุง
มองหน้าด้วยสิลูก
ขอบคุณครับ
ตีรวมตีรวม
ขอบคุณยังไงขอบคุณครับพูดด้วยขอบคุณครับป้าอยากฟัง
เขาทำไมพ่น
ลุงเอด้วยไง
ลุงอ่าน
ตีรวมตีรวมอ่านก่อนขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
ยิ้มหวานเลย
อ๋อนี่เรียกให้ด้วย
ให้ด้วยให้หมดแล้ว ขอบคุณขอบคุณครับโอ้ยน่ารัก
เป็นเด็กดีนะรู้ไหม
ดูถึงได้ยิ้มตลอดเลย
นะอันนี้ก็เป็นตัวแทนลุงฟอยนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
แล้ววันโอ๊ยวางคนละกองเลย
แยกแยกแยกสีเลย
หนึ่งกินไอติมเหรอครับ เรียกมัน
แมว
น้องลงไหมน้องลงมาไหม
แมว ความแม่
อยู่ทางนี้แมวน้องเรียกลินมีคนนั่งรอนิลินอยู่สามคนนะมีพี่พอดมีเลดเลดแล้วก็มีอ่างเปานั่งรอด้วยเนี่ยนี่มันแก๊งอะไรเนี่ย
แต่ประตูปิดประตูเลย
โอเค
ทำไมดูเอาแล้ว เขากระโดดนะกระโดดนะกระโดดนะ อยู่ในดงของปัน อยู่ในนั้นเหรอเดี๋ยวป้า
รถมาแล้วครับ
ตี โรงเรียนใครตีหรือเปล่า แม่เปิดรับหนูหน่อยเปิดรับฝั่งไหนดีนะ ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งไหน ฝั่งนี้ โอ้โห มันหล่อเว้ย เราค่อยให้พี่ดูเฮ้ยรองเท้าเท่จังเลยรองเท้าเป็น